สวัสดีครับ ผมวาว จารุวัฒน์ครับวันนี้ทีเด็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดาวมาวิเคราะห์วิจารณ์เกมฟุตบอลคาราบาวคัพคู่ระหว่าง arsenal กับลิเวอร์พูลนะครับ ลงสนามกันในเกมนัดที่ สอง หลังจากที่เกมแรกเสมอกันมา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับ เกมนี้ arsenal สภาพทีมก็ยังคงมีปัญหาครับผู้เล่นอย่างกรานิตชาก้าติดโทษแบนนะครับ โทมัสมาเตแม้ว่าจะเดินทางกลับมาแล้ว เพราะว่ากาน่าตกรอบไปเรียบร้อยในแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแต่ก็ยังไม่น่าพร้อมสำหรับเกมนี้นะครับ โอบาเมยังเองก็เช่นเดียวกัน กาบองเองก็ส่งกลับมาแล้ว แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของ หัวใจเล็กน้อยนะครับ จากโรคโควิดที่เขาติดไป ขณะที่นิโคลัสเปเป้ก็ยังรับใช้ชาติอยู่ในแอฟริกันคัพออฟเนชั่นก็ต้องลุ้นว่าผู้เล่นในแผงเกมรุกอย่างมาร์ตินโอเดกาดจะพร้อมลงเล่นหรือเปล่านะครับ ถ้าโอเดกาดลงเล่นได้ทีมก็น่าจะดันลากาเซตขึ้นไปเป็นหน้าเป้า แล้วก็ให้โอเดกาดซาก้า สมิธโร รวมไปถึงมาร์ติเนลลี่เป็นเป็นสี่ผู้เล่นที่สนับสนุนลากาเซตนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเชื่อว่าเบนไวท์ต้องขยับเข้ามาเล่นเป็นกองกลางร่วมกับโลกอนกานะครับ เพราะว่ากลางคนอื่นเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ แนวรับก็จะให้ ร็อบโฮลดิ้งเล่นร่วมกับกาเบรียลนะครับขณะที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลครับยังคงไม่มีทั้งซาร่าแล้วก็มาเน่นะครับแถมข่าวร้ายก็คืออเล็กออเลเชมเบอร์เลนในเกมนี้เจ็บลงไม่ได้ ทีมก็ต้องมีการใช้ผู้เล่นที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดแหละครับแล้วก็เชื่อว่าจะจัดชุดใหญ่แน่นอนนะครับเพราะว่าทีมก็หวังจะเป็นแชมป์ในรายการนี้เหมือนกันเพราะมาถึงในรอบรองชนะเลิศแล้วผู้เล่นในแผงเกมรุกวันนี้เชื่อว่ามินามิโนะจะกลับมาครับเล่นร่วมกันกับผู้เล่นอย่างเคอร์ติสโจนส์แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือดิโกโจต้าแล้วก็อาจจะรวมไปถึงโรเบโตฟีมิโนเลยนะครับขณะที่ในแผงเกมรับก็เชื่อว่าจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงครบนะครับเทรนเซเดอร์อาร์โนแอนดรูโรเบอร์สันฟานไดรวมไปถึงเจลมาติปก็ในแดนกลางก็ยังจะมีอย่างฟาบินโยอย่างเฮนเดอร์สันเป็นหัวใจสำคัญอยู่ก็ดูแล้วเกมนี้ครับน่าจะเป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียว arsenal แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าพวกเขา ตอนนี้เล่นด้วยความมั่นใจแล้วก็ความคึกคักของผู้เล่นดาวรุ่งนั้นเต็มเปี่ยมจริงๆนะครับวันนี้จะเล่นในบ้านด้วยเชื่อว่าพวกเขาไม่เป็นรองแน่ๆนะครับยิ่งลิเวอร์พูลเราเห็นแล้วครับว่าในเกมรุกการไม่มีซาร่าแล้วก็มาเน่นั้นเนี่ยความอันตรายหายไปเยอะเชื่อว่าเกมนี้ arsenal จะสู้กับลิเวอร์พูลได้นะครับและผมก็ยังมองถึงความสดในแผงเกมรุกของ arsenal ประกอบการเล่นในบ้านพวกเขาน่าที่จะมีดีพอครับกับการน็อกลิเวอร์พูลผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศในรายการนี้ได้ครับดังนั้นคู่นี้ทีเด็ดเจ็ดสิบเจ็ดดาวครับขอฟันธงไปที่ปืนใหญ่ arsenal ครับ